ลูกเต๋าลูกหนึ่งมีปริมาตรเท่านี้ มีพื้นที่ฐานเท่านี้ โอเคนะครับ ถ้านำลูกเต๋ามาวางต่อกันในแนวดิ่งห้าลูก จะมีความสูงเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้แปลว่าอะไร แปลว่า อ่า ลูกเต๋า ลูกเต๋า เป็นลูกทรงอะไร ลูกเต๋าทรง สี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นลูกบาศก์ เอาลูกเต๋าเนี่ยมาวางซ้อนกันขึ้นไปห้าลูก โอเคนะ นี่ครูวาดคร่าวๆ แปลว่าอะไร อยากรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยสูงเท่าไหร่ เราก็ต้องหาก่อนว่าแล้วลูกหนึ่งอ่ะสูงเท่าไหร่ นี่ที่ที่เราจะต้องทำ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้แบ่งเป็นสองตอน เอาตอนแรกก่อน มีปริมาตรแล้วมีพื้นที่ฐาน เฮ้ยสองอันนี้สูตรว่ายังไงนะ ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐาน คูณสูง ถูกไหมโอเคไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นปริมาตรให้มาเท่าไหร่ ห้าร้อยสิบสอง พื้นที่ฐานให้มา หกสิบสี่ สูงไม่รู้ค้างเอาไว้ เพราะฉะนั้นอยากหาสูงจากสูตรนี้ก็คือย้าย หกสิบสี่ ไปหาร เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง หาร หกสิบสี่ เท่ากับสูง นี่ที่มาหาสูง อ่ะ หารเลยครับ ห้าร้อยสิบสอง หาร หกสิบสี่ ได้ แปด โจทย์ข้อนี้พูดถึงเซน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้สูง แปด ก็คือ แปด เซนติเมตร อย่าลืมนะสูงคือความยาว เพราะฉะนั้นหน่วยเป็นเซน เป็นมิล เป็นเมตรนะ ไม่มีตาราง ไม่มีลูกบาศก์ โอเคนะครับ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่า อ๋อ ลูกเต๋าลูกนึงอ่ะ สูง แปด เขาวางซ้อนกันกี่ลูก ห้า ลูก ตอบ แปด คูณ ห้า แปด ห้า สี่สิบ เซนติเมตร ตอบ ไอ้แท่ง ไอ้แท่งเนี้ยที่เอาลูกเต๋าเรียงกัน ห้า ชั้นเนี่ย สูงเท่ากับ สี่สิบ เซน โอเคนะ อ่ะ